ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการดูรถมือสองยังไงไม่ให้โดนหลอกนะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกเลยครับ ขั้นตอนแรกเราเดินดูรอบๆคันก่อนครับ ดูริ้วรอย ดูเฉดสีรถ ว่ารถจะมีเป็นเฉดสีเดียวกันทั้งคันหรือเปล่า ถ้ารถเดิมๆนะครับ เฉดสีจะต้องเป็นสีเดียวกันทั้งคันครับ ไม่เคยทำสีอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นสีเดียวกันทั้งคัน ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมาต้องมีการทำสี ถ้าทำสีมาไม่ดีเนี่ย สีมันจะต่างอะไรครับ สีเทาเข้มเทาอ่อนอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลย อันนี้วิธีดูกันดูง่ายๆขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ขั้นตอนที่2เรามาเปิดฝากระโปรงหน้าครับ เราดูที่สติกเกอร์ติดฝากระโปรงนะครับ ถ้ารถเดิมๆสติกเกอร์จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ มีเครื่องหมาย จากโรงงานนะฮะ เราดูธรรมชาติของรถครับ เราดูหัวน็อต ถ้ารถเดิมๆเนี่ย ไม่ผ่านการชนมา ไม่ผ่านการทำสี หัวน็อตจะต้องไม่มีรอยการไขนะครับ หรือการขัน จะต้องไม่มีรอยกุญแจหรือเหล็กมากระทบให้มันบิ่น มันจะต้องเดิมๆมนๆอย่างเงี้ยเอามือลูบดูก็ได้ครับ เราดูทั้งซ้ายทั้งขวา ถ้าไม่เคยถอดยังไงซ้ายขวาก็ต้องไม่มีการถอดแน่นอน ไม่มีการขันแน่นอน เรามาดูธรรมชาติของมันของรถเดิมๆนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ พยายามสังเกตดูครับ แล้วเรามาดูน็อต แก้มขวา ถ้ารถเดิมๆจะต้องไม่มีรอยกุญแจขันครับ จะต้องเดิมๆแบบนี้ไม่มีรอยขันเห็นไหม ไม่มีรอยขัน หัวจะต้องไม่เยิน มีภาษาอังกฤษติด มีรอยเม็ดอาร์ค มีรอยสปอตของโรงงานเดิมๆ ข้างใน จะต้องไม่มีรอยบี้หรือรอยการดึงการเคาะ ไม่มีสีโป๊ติดในห้องโดยสารนะครับ ห้ามมีนะ ถ้ารถเดิมๆ เนี่ยฮะ เราดูตามโดยภาพก็ได้ครับ ธรรมชาติรถเดิมๆต้องเป็นแบบนี้ครับ เราก็มาดูแก้มซ้าย ดูหัวน็อตแก้มซ้าย จะต้องเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ถ้ารถเดิมๆ หัวน็อตไม่มีการไขนะครับ มีรอยเม็ดอาร์ค เม็ดสปอตนะคะ เห็นไหม อาร์คจากโรงงาน เบ้าโช้คนี่สำคัญนะครับ ห้ามมีรอยเคาะนะ มีตัวเลขภาษาอังกฤษแบบนี้ แล้วก็ไล่มาดูคานหน้าครับ มุมหน้าขวาหน้าซ้าย ต่อไปเรามาดูน็อตยึด ที่ล็อกฝากระโปรงนะครับ ถ้ารถหน้าเดิมๆไม่เคยชนเนี่ย มันจะไม่มีการถอด น็อตหรือชิ้นส่วนใดๆเด็ดขาด น็อตจะต้องเดิมๆเนี่ยเรามือหมุนดูอะ ถ้าหมุนแล้วไม่เกิด ความสากเป็นมนๆไปเลยเนี่ย คือรถเดิมๆอะ ถ้าผ่านการขันมาหรือการถอดมาการเปลี่ยน คานหน้ามาเนี่ย มันจะเห็นเลยฮะว่าเป็นรอยกุญแจ ปักแจเนี่ยขันบิน ยังไงก็ต้องมีครับ เราใช้วิธีสังเกตดูเอานะครับ แล้วเราก็มองเข้าไปข้างในว่ามันมีรอยการบุบไหมมีการเหมือนมีของแข็งชนจากข้างหน้าเข้าไปไหม ขั้นตอนนี้ใช้วิธีสังเกตอะครับ เห็นไหมเราดูนานๆก็ไม่ต้องรีบครับ ต่อไป เรามาดูประตูครับ เปิดประตูมาปุ๊บ เราดู ตะเข็บครับ ตะเข็บประตู ถ้ารถเดิมๆมันจะมีตะเข็บกาวยางแบบนี้ฮะ มันจะมีตะเข็บกาวยางนิ่มๆอย่างนี้ถ้ารถเดิมๆนะไม่เคยผ่านการชนนะเราเอาเล็บจิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปมันจะนิ่มๆถ้าแข็งมากๆเปี้ยงๆเงี้ยมันจะ อันนั้นคือเป็นการปั้นสันขึ้นมาใหม่ โดยการใช้สีโป๊ปั้น ถ้ารถเดิมๆจะต้องเป็นกาวแบบนี้ครับเป็นซีลกาวแบบนี้ มันจะต้องเรียบเสมอกันทั้งคันยังไงฮะไม่มีรอยแบบ ต้องเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วเราก็มาดูหัวน็อต ว่าผ่านการขันมาหรือเปล่าหลักการเดียวก็ดูฝากระโปรงครับหลักการเดียวกันถ้ารถเดิมๆยังไงก็ต้องไม่ถอดชิ้นส่วนเด็ดขาด ถ้ามีรอย ขันมา หัวน็อตมีรอย เหล็กกระทบมาบิ่นให้สันนิษฐานว่ารถคันนี้อาจจะโดนชนด้านขวามานะครับ แล้วถอดชิ้นส่วนไปเคาะหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่ หรือถอดไปทำสีอะไรแบบนี้ให้สันนิษฐานแล้วเคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน ดูน็อตครับดูน็อตยึดฝาประตู ดูทุกตัวครับ ถ้ารถเดิมจริงๆอ่ะจะต้องมีสติ๊กเกอร์แบบนี้หัวน็อตจะต้องไม่ผ่านการขัน อยู่ในสภาพเดิม เป็นหลักการของรถใหม่นะครับรถใหม่มันจะต้องเดิมๆครับ ถ้ารถเก่าก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง เห็นไหมฮะดูน็อตไหมฮะ สียังไม่หลุดเลยยังไม่มีรอยแบบ ปักแจมาขัน ดูธรรมชาติของมันนะ เรียบเนียน หน้าแบบนี้ครับ หลักการนี้เราดูได้ทั้ง4บานนะครับเปิดดู4บานอันนี้เป็นเพจรถครับดูเพจปีรถ รถเราปิดจดทะเบียนปี09ปี2009มันก็ต้องตรงกับเพจ ฝั่งนี้ครับปี09เห็นไหมอันนี้ปี จะต้องตรงกันนะครับ เป็นปีผลิตของรถคันนี้เลยครับถ้าตามเพจในรถแบบนี้ ใจเย็นครับค่อยๆดู ค่อยดู ซื้อรถมือสองไม่ต้องรีบครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะดูว่ารถคันนี้เคยชนหนักมาหรือเปล่า เราขอเจ้าของรถ ดึงกระดูกงูลงมาเลยครับเราจะดูขอบประตู ถ้ารถชนหนักมาเนี่ยจะต้องผ่านการดึงมาการเคาะออกมาเพื่อให้มันดึงออกมา จากที่มันโดนชนเข้าไปเงี้ย ถ้ารถเดิมๆเนี่ยมันจะต้องมีเม็ดอาร์คแบบนี้ครับ มีสปอตจากโรงงานแบบนี้ เรียงสวยแบบนี้ ต้องไม่มีสีโป๊นะครับ ถ้าเม็ดแบบนี้ไม่มีหรือมีครึ่งเดียวหรือมีแค่3เม็ดหรือไม่มีเลยเนี่ยเราให้สันนิษฐานไว้เลยว่ารถคันนี้เกิดการ ชนหนักมาแน่นอน แล้วเกิดการเคาะ เหล็กมันก็จะบี้ๆใช่ไหมครับเขาก็จะเอาสีโป๊ปิดเพื่อให้เรียบเนียน ถ้ารถเดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้ครับ ต้องเป็นแบบนี้ทั้ง4บานนะครับต้องเป็นแบบนี้ทั้ง4บาน ขั้นตอนนี้สำคัญครับ เราขออนุญาตเจ้าของรถเปิดได้เลยฮะ ถ้าเขาไม่ให้เปิดเนี่ยเราไม่ต้องดูเลยฮะ ให้มั่นใจเลยว่าน่าจะมีการชนมาถ้าเขาเปิดเขาสั่งไม่ให้เราเปิดนะฮะเราไปดูคนอื่นเลยครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะฮะ ก็ดูได้ทั้ง4บานครับแบบเนี้ยเราดูทั้ง4บานเลยเปิดดึงกระดูกงูเลยดูได้ทั้ง4บานเลย หัวน็อตก็เหมือนกัน หลักการดูเหมือนกันเลยดูหัวน็อต ต้องไม่ผ่านการขัน รถเดิมๆไม่เคยทำสี ไม่เคยชนไม่เคยถอดชิ้นส่วน หัวน็อตต้องอยู่ในสภาพเดิม ใจเย็นดูรอบๆคันครับ เรามาดูท้ายครับ ว่าท้าย รถเดิมๆไหมมีเคยชนท้ายมาหรือเปล่าชนหนักชนเบามาไหม หลักการเดียวกันครับดู ชิ้นส่วนเป็นของแท้จากศูนย์รถ ดูหัวน็อตเหมือนเดิมครับเห็นไหม มันจะเหมือนกันเห็นไหมครับ จะไม่ผ่านการขัน เรียบเนียนเอามือลูดหัวน็อตดูก็รู้ครับถ้ามันขันมามันจะติดเลยมันจะเป็นคมๆตาโลโก้ของ รถยี่ห้อชนิดนั้นต้องมีนะครับถ้าเป็นของแท้รถเดิมๆดูหัวน็อตเหมือนเดิมครับ สังเกตไหมฮะไม่มีรอยขันเลย ไม่มีรอยขันก็แสดงว่าไม่เคยชนมาถ้าชนมายังไงก็ต้องขันชิ้นส่วนออกมาทำมาเคาะแน่นอนครับหลักการง่ายๆต่อไปเราดึง เราดูลึกๆเลยว่ารถคันนี้ชนมาหรือเปล่าเราเปิด ดึงพื้นขึ้นมาเลยฮะแล้วเรามองเข้าไปถ้ารถชนมามันจะมีรอยเคาะ ในห้องเก็บของด้านหลัง มีรอยเคาะ เคาะเสร็จแล้วเหล็กมันก็จะบี้เขาก็จะใช้สีโป๊อะโป๊เพื่อให้มันเนียน เราก็ดูง่ายๆถ้าแบบนี้มันไม่มีชนมาครับ มีเม็ดอาร์คอยู่เป็นเหล็กแล้วเราเคาะดูไม่มีสีโป๊ก็ต้องเป็นเหล็กเหล็กกับสีรองพื้นเท่านั้นนะครับ มีสีโป๊ไม่ได้นะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับดูเหมือนกัน แบบไอ้ที่ขาวๆอย่างนี้คือกาวครับกาวจากโรงงาน รถใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะเป็นกาวแบบนี้ครับยา กันน้ำซึมจากโรงงาน เห็นไหม เป็นเหล็กล้วนๆไม่มีการเคาะไม่มีการบุบ ถ้ารถติดแก๊สมาหรือไม่ติดแก๊สมาเราดู ได้ด้วยนะครับ ติดแก๊สมาจะมีรอยเจาะครับ เจาะ2รูซ้ายขวา เจาะถังแก๊สนะครับ เรามาดู มุมขวา ถ้ารถเคยชนขวามา มุมขวามันจะต้องมีรอยโป๊มีรอยเคาะนะฮะ อันนี้ถ้าเดิมๆจะต้องเป็นเม็ดอาร์คเนี่ยฮะ ใช้หลักการเดียวกัน เห็นไหมฮะ มันจะเป็นสันคมแบบนี้ ไม่มีรอยบูบี้ ไม่มีรอยโป๊ ไม่มีสีเลอะๆอะไรแบบนี้ จะต้องเรียบเนียนเสมอเนียนตาแบบนี้ครับ อันนี้คือ สัน จากโรงงานครับ รถเดิมจะต้องเป็นแบบนี้ครับ เราค่อยๆดูเราไม่ต้องรีบครับ ใช้การพิจารณา เอาไปเปรียบเทียบได้เลยครับเนี่ย คลิปที่ผมทำให้ดู เห็นไหมฮะ ฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นเหมือนกัน เป็นเม็ดอาร์คแบบนี้ เป็นจุดๆแบบนี้ เม็ดแบบนี้มันทำไม่ได้ครับ ทำก็ทำไม่เหมือนครับ เห็นไหมฮะ รอยสัน ธรรมชาติ เม็ดอาร์ค ต้องตึงเรียบเนียนอย่างนี้ครับ ห้ามมีการเคาะเด็ดขาด ไฟท้าย ถ้าเดิมๆไม่เคยชน ไม่เคยประกอบใหม่ มันจะเข้ามุมแบบนี้ครับ ร่องไฟซ้ายขวา จะต้องเสมอกันแบบนี้ ไม่ห่าง ไม่ชิดไม่แน่น ไม่บี้จนเกินไป การง่ายๆครับ เอาไปใช้ได้เลยครับ
พิจารณาดูนาน
แล้วลองปิดดูครับ
ๆก็ไม่ต้องรีบ
ปิดทีเดียวมันจะต้องดังกึ๊บเลยครับ ถ้ารถเดิมๆนะจะต้องกึ๊บทีเดียวอยู่เลย ขั้นตอนต่อมาเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักของรถด้วยนะฮะ เราก็มองลงไปลึกๆครับ ว่ามีรอยคราบน้ำมัน ซึมหยดเยิ้มหรือเปล่า ถ้ารถ เครื่องอยู่ในสภาพที่ ดีนะฮะ จะต้องแห้งๆ ไม่มีรอยหยด มีรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะครับ เราก็พยายามดูครับ มองลึกๆลงไป มีรอยซึมรอยอะไรไหม มองดูรอบๆครับ สายไฟ ขาดหรือเปล่า อยู่ใน สภาพชำรุดหรือไม่ เราก็ค่อยมอง แล้วเราก็มาก้มดูใต้ท้องรถครับ มีคราบน้ำมันที่พื้นไหม ใต้แข้งที่ถ่ายน้ำมันเครื่องมีรอยน้ำมันซึมออกมาหรือเปล่า ขั้นตอนนี้เราต้องก้มดูนะฮะ ถ้ารถเดิมๆสภาพเครื่องดีๆเนี่ย มันจะไม่หยดไม่เยิ้มครับ จะต้องแห้ง ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ต่อมา เรามาลองสตาร์ทรถดูครับ สตาร์ททีเดียวติดหรือไม่ หรือต้อง2ที3ทีหลายแชทถึงจะติดนะฮะ ถ้ารถสภาพที่พร้อมใช้งานจริงอาจจะต้องชึงเดียวติดเลยครับ เครื่องเย็นหรือเครื่องร้อนก็ต้องทีเดียวติดครับ แล้วเรามาดูรอบเครื่อง เข็มรอบเครื่องฝั่งซ้ายเนี่ยมันสวิงหรือเปล่า ขึ้นขึ้นลงลงหรือไม่ ถ้าสภาพเครื่องปกติมันจะต้องนิ่งอย่างนี้ครับ เครื่องเย็นอาจจะสูงนิดนึงพอเครื่องร้อนเสร็จมันก็จะลงมาอยู่ประมาณ9,000 รอบครับ ต่อไปเราก็เดินไปฟังเสียงเครื่องฮะ สภาพเครื่องที่ปกติจะต้องไม่มีเสียงแปลกปลอมอย่างอื่นนะครับจะต้องเป็นเสียงเครื่องยนต์เดินเรียบ ไปในเสียงเดียวกันไม่มีก๊อกมีแก๊ก หาฟังดูฮะ จะต้องไม่มีเสียงเหล็กกระทบกันกึ้งกึ้งกั้งหรือเสียงกอกแกกกอกแกกในเครื่องครับ ถ้าเครื่องแน่นๆเนี่ย ไม่หลวมเนี่ยเราชักก้านน้ำมันเครื่องมาอย่างเงี้ยมันจะต้องไม่มีควันพุ่งขึ้นมาหรือน้ำมันกระเด็นขึ้นมาครับ อันนี้ดูได้ทั้งเครื่องดีเซลและเครื่องเบนซินนะครับเนี่ยมันจะต้องไม่มีควันพุ่งขึ้นมาครับ ต้องแบบนี้เลย ถ้าน้ำมันพุ่งขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยหลวมมากเลยฮะ อันนี้วิธีการดูเครื่องยนต์ ว่าอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่านะฮะดูอะ เปิดค้างไว้เลยถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยเรามือลงไปอังตรงปากช่องดูอะ จะต้องไม่มีน้ำมันขึ้นมานะฮะเอามืออังดูแล้วเราก็หงายมาดูว่ามันมีน้ำมันปะ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคผ่าน เครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ต้องไม่มีควันหรือน้ำมันขึ้นพุ่งขึ้นมานะครับ ครับ ทั้งหมดนี้คือวิธีการดูรถมือสองทั้งหมดนะครับ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ สำหรับใครหลายๆท่านที่กำลังมองหาดูรถมือสองนะครับ ภาคบรรยายผิดพลาดอะไรไป กราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณ ท่านที่รับชมรับฟังทั้งหมดด้วยนะครับ กลับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ